วันนี้ก็มากับคุณแม่เนาะครับ
คุณแม่ขุดตีนเห็ด
ขุดตีนเห็ดเหรอ
งามอยู่ มันหักหัก เอ้า
มันอ่าน อุ้ย ดอกนี่ทำไมจูมจังเลยทุกคน ออกแล้วเด้อจ้า เห็ดปวกจิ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 ก พอเห็นเขาเอาลงเขาก็ไปหาแล้วหวานนี่ โอ้ย ขึ้นฮอดอยู่สวนเฒ่าแก่ตามุน วันเฮาไปกรีดยางอะ โอ้ย ในสวนยางนี่ออกฮอดนำตะนาเที่ยง เหยียบไปเหยียบมา แค่กันกรีดยางนี่ เห็นว่าเฮาถ่ายอีกายนี่ฮะ นี่ก็ดอกบักอึ เอาอยู่เซนี่ มี แต่ว่ามันแบบ มันได้แต่พอกินนะ มันบ่ออกหลายเด้ บัดมันออกหมู่น้อยหั้นนะ แต่ว่าจูม หมู่หนึ่งออกบักหลาย บัดเจอเฒ่าก่อน หลายแฮงตัวนะ เฒ่าจนล้ม พากันไปหาอยู่แล้ว ขวมไปขวมมา ขวมไปขวมมา
แนวนั้นแล้ว
หากบ่เห็น บัดไปเห็นมันเฒ่าเบิดแล้ว พวกอัน พวกลาวสูงก็มาเสียหญ้าให้อยู่นี่หั่น ยังบ่เห็น
บ่เห็น บุญไผบุญมันเด้อ เห็ดผีบ้าอันนี้ฮะ
เฒ่าหมดเลยจ้ะทุกคน ดูสิ เห็ดปวก
คนเดียวคือจะเหยียบกันตายยังได้เฒ่ายังวะ
นี่ นี่แม่แกงแซ่บๆ จุ่มจุมุจุมิเลยครับ มาช่วงนี้ได้เก็บเห็ดนะครับทุกคน นี่ครับ เอ้า QR จังได้ เฮาก็บ่มีเงินให้เฒ่านุ่งแล้วเนาะ
ดังไฟแน่เด้อเฮ้ย เอาไฟใส่ถ่าน ถ่านใส่ไฟแน่เด้อ
เก็บเห็ด เก็บเห็ด สิแล่นรถไวขนาดเนาะ <laughs> ให้นิ่งๆ นิ่งๆ ไว้ อ้าว เขาหัก บอกให้ซื้อข้าวมาให้แน่เด้อ ว่าเอาโลนึงก่อน เพื่อไปเอานำแม่ใส่ โอ้ ทุกคน แกงแกงจ้ะ แกงซีนี่เด้อแม่ดอกบักอึ แบ่งเฮาแกงสิดอกบักอึนี่แม่ สิแกงสิหม้อเฮาดอก บ่ มันต้องแบบผักกะไส้เด้ มันเข้ากัน นี่เห็นอยากกินเด้ มันก็ว่าละ ว่าสิไปทางบ้านนี่ละ ไปแวะหาบ่อนที่เฮาเคยเอาอยู่ว่ะ บ้านใหม่ ทางบ้านใหม่ ทางออกบ้านใหม่ พอได้ คันได้ก็สิให้เอื้อยเอามาให้
ไปได้บ่ หึ ไปบ่ได้
ขี่รถไถไป โอ้ย ขี่รถจักรไป ไปสิ ไปบ่ได้นะทุกคน ไปก่อนนะครับ วันนี้เอาเห๊ดปวกมาฝาก FC